สวัสดีครับ ช่อง MonMhaKhan88 นะครับ วันนี้ผมก็ได้พระชัยนะครับ แล้วก็ มีอินนะครับ อินคู่ของล้านนานะครับ แล้วก็พระพักนะครับพระชัยอยุธยา นะครับ มาโชว์กันมาแบ่งปันกัน นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้ก่อน คลิปนี้อาจจะไวๆหน่อย เพราะว่า ผมก็กลัวความจุของเครื่องเต็มแล้วพูดไปแล้วมันตัดกลางคันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูพระชัยก่อน พระชัยอยุธยาเนี่ยนะครับ เป็นองค์นี้องค์ลงรักทั้งองค์ <coughs> คือจากภาพเนี่ยนะครับ ผมบอกก่อนว่าผมเช็ดมาแล้วนะครับ ผมเช็ดพวกคราบฝุ่นนะครับ เช็ดพวกคราบฝุ่นคราบอะไรมาหมดแล้ว นะครับ มันก็จะขึ้นมันๆหน่อย ผมใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำมันจันทร์บางๆอ่ะผมเช็ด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 นะครับ แล้วก็ใช้แปรงค่อยๆเกลี่ยเอานะครับ ให้ผิวมันขึ้นมารักษาไว้ องค์นี้จริงๆ ถ้าดูจาก Facebook ผมเนี่ย ก็จะมีคราบฝุ่นคราบอะไร อันนั้นก็จะเห็นความเป็นรัก ที่หนา นะครับ ที่หนาเก่ามานะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าอยุธยาเนี่ยมีโรงรักแบบรักน้ำเกลี้ยง แปะทอง ลงรักถมทอง2แบบ นะครับ แล้วก็จะมีครับลงรักเสร็จปั๊บแปะทองทั้งองค์ แปะเป็นแผ่นทองเปลว เป็น แผ่นทองคำ นะครับ แปะทั้งองค์ก็มีนะครับ พอมายุคกลางหน่อยก็จะเป็น เขาเรียกว่ารักแบบพระชัยรัตนะ นะครับ คือคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาเจอพวกพระอยุธยาเนี่ยนะครับ เขาก็จะรักษาด้วยการลงรัก องค์นี้ก็เป็นองค์หนึ่งเช่นกันครับ ลงรักทั้งองค์ นะครับ จากภาพเนี่ยจะเห็นว่า แหม อันนี้ผมทำความสะอาดแล้วเช็ดหมดแล้ว มันจะเนียนแล้วจะมันผิวจะขึ้นสวยทั้งองค์แล้ว นะครับ จริงๆถ้าคุณไปดูจาก Facebook ผมเนี่ยใบหน้าพระพักเนี่ยนะครับ จะเด่นขึ้นมานะครับ นอกนั้นเนี่ยเป็นรักแห้งๆทั้งองค์ นะครับ คือผมพิจารณาแบบนี้ครับ ตอนแรกเจ้าของบอกว่า คอเนี่ยนะครับหักมานะครับ หักแล้วมีการต่อมาซ่อมมา ตอนแรกผมก็ดูก็คิดว่าคงเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามีรอยลั่นรอยอะไร เราเห็นจากภาพแบบ 2D เนอะเราก็ไม่เห็นว่า อาจจะถ่ายไม่เห็นมุมอับก็ได้ พอได้องค์จริงมาเนี่ยนะครับ เราเองก็ พระไม่ได้คอหัก แปลมาว่า พระเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าร่อนรักตรงใบหน้าพระพักอย่างเดียวเลยฮะเพื่อจะ ดูพิมพ์ เพราะว่าดูคุณดูจาก เนี่ยลงรักทั้งองค์นะหนาๆเนี่ยหนาๆทั้งองค์เลยนะฮะ แล้วมันกบดีเทลกบรอยนะครับ เจ้าของผมคิดว่าเจ้าของเก่าจริงๆเขาคงคิดเหมือนกันว่าพระพักไปยังไงวะ เขาก็เลยร่อนออกมา นะครับร่อนออกพระพักออกมานะครับ เลยมีแค่เนื้อโลหะที่เป็นเนื้อโหว่ที่พระพักเท่านั้น นะครับ แต่องค์นี้มีรอยลานหน่อยตรงใบหน้าพระพักเนี่ยฮะ มีรอยลาด้านข้างนะครับ ถึงตรงนี้ นะครับ ถึงตรงนี้เจ้าของเนี่ยผมว่าอาจจะมีการลงกาวมาเพราะเห็นรอยลาน นะครับ รอยลานถึงตรงนี้ นะครับ นี่ แล้วก็ไม่มีแล้ว นะครับนี่คือเป็นรักตรงนี้เป็นรักนะ อันนี้คือรักจริงๆตรงนี้เป็นรักหมดเลยนะตอนที่ยังไม่ทำความสะอาดนะครับเป็นรักหนาๆหนาๆเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นรอยลานลงมานะครับรอยลาน อันนี้ต้องบอกก่อนรอยลานจากรักนะฮะไม่ใช่จากเนื้อโลหะรอยลานนะครับถึงตรงนี้ นะครับถึงตรงนี้ พระก็เลยดูว่าสมบูรณ์คอไม่หักเป็นรอยลานจากรักนะแต่ก็มีรอยลานตามอายุของพระชัย นะครับถ้าใครเล่นพระชัยอยุธยาเนี่ยจะรู้เลยว่า ถ้าพระบินเนี่ยบินบนหน่อยมีลานหน่อยเป็นเรื่องที่ปกติมากเพราะว่าพระหล่อด้วยสำริดบาง นะครับสำริดบาง นะฮะ องค์นี้ก็จะเป็นลงรักทั้งองค์ ใต้ฐานเป็นดินนะดินดำนะฮะต้องเป็นดินดำนะอันนี้เขาเจาะมานะครับเจาะเป็นรูตรงกลางมาผมเองก็ไม่ทราบว่าเจาะเพราะอะไร ในคนสมัยก่อนเชื่อว่าเขาเจาะรูเอาไว้เพื่อให้เป็นทางไหลของน้ำทอง นะครับพอหล่อเป็นเบ้าปั๊บเขาก็ลอง น้ำทองไหลลงมาแต่ว่าเราจะพบ บ่อยมากที่พระชัยอยุธยาบางองค์เนี่ยนะครับมีการเจาะรูลึกเข้าไป นะครับจริงๆเนี่ยองค์นี้เนี่ย นะครับดูจากพิมพ์ก็แท้แล้ว นะครับพระพักดูศิลป์ดูเนื้อดินเนี่ยพลิกปั๊บก็แท้นะองค์นี้อยู่ในกลุ่ม1ชั่วโมงนะฮะ ผมก็สงสัยว่าทำไมไม่มีใครเอา นะครับผมก็เลยปิดเลย นะครับ1ชั่วโมง มันทำให้ผมเชื่อเลยว่า อ่ะอย่างน้อย พระเลือกนายแล้วกันพระเลือกเจ้าของแล้วกัน นะครับองค์นี้จะเป็นรักหนาหน่อยเป็นรักในช่วงรัตนโกสินทร์ นะครับในยุคเดียวกันอาจจะไม่ใช่ช่วงนั้นหรอกแต่เป็นรักในยุคเดียวกันรักช่วงรัตนโกสินทร์เนี่ยปัจจุบันก็ใช้รักแบบเดียวกัน นะครับมีความหนาของรักเหมือนกัน นะครับปัจจุบันก็เป็นรักเช่นนั้นนะครับผมบอกก่อนเพราะว่าแต่ว่าคนสมัยก่อน ด้วยภูมิปัญญาเขารักเนี่ยเป็นการ รักษา พระ นะครับ คุณจะเห็นพระพุทธรูปหลายองค์ที่แตกออกมาแล้วยังมีพระอยู่ข้างในอีกองค์หนึ่งนั่นแหละครับเป็นการบูรณะเรื่อยๆลงรักปิดทอง ปิดปูนทำใหม่ลงรักปิดทองปิดปูนทำใหม่ เป็นอย่างนั้นเรื่อยๆนะครับนั่นคือรูปแบบของพระบูชาขนาดใหญ่พอขนาดย่อมลงมาก็กลายเป็นลงรักทั้งองค์แล้วปิดทองแต่องค์นี้อาจจะทองร่อนไปนะครับ เท่านี้ก่อนเนอะองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์ ถือว่าผมโชคดีจริงๆนะฮะสมบูรณ์จริงๆนะครับ อีกองค์เป็นพระพักอันนี้ขอเป็นพระชัยไปก่อนนะฮะพระพักนะฮะพระพัก พิมพ์ใหญ่พระพักพิมพ์ใหญ่สวยเนื้อสำริดเลยฮะสวยมากนะครับ ผู้พระชัยเนี่ยผมบอกก่อนผมไม่ได้เปิดนะบางองค์ผมเปิดบางองค์ผมไม่ได้เปิดต้องบอกแบบนี้โดยตรงนะครับอะไรที่ผมเปิดผมก็จะลง ในร้านไว้ นะครับหรือว่าใครทักมาผมก็จะเปิดราคาไปนะครับแต่องค์ไหนที่ไม่ได้เปิดก็คือไม่ได้เปิดนะ อันนี้ผมก็เช็ดมาเหมือนกันได้มีฝุ่นเคอะเลยอันนี้ผมไปทำความสะอาดมาโอ้โหสวยไหม งามเลยนะ อ่ะ โอเคก็พระชัยเท่านี้ก่อนนะพระชัยก่อนพระชัยโอเคเท่านี้ก่อน อันนี้ผมมาให้ดูองค์นี้ก่อน อ่ะ อินคู่ล้านนา เดี๋ยวผมเอาพระชัยเอาก่อน สาธุสาธุ อินคู่ล้านนา อินคู่ล้านนาเปิด คุณดูเป็นไง ผมให้คุณดูก่อนนะเป็นอินที่ท้องตลาดเยอะที่สุด นะครับเยอะที่สุดผมให้คุณดูก่อน สนามเยอะมากนะครับ นะฮะ คุณดูเป็นไง อันนี้คืออินคู่นะล้านนา นะครับคือผมมาเห็นคนขายเยอะมาก นะครับขายเยอะมากนะฮะแต่ก็ไม่เห็นมีคนบอกว่ามีเก๊มีปลอมมีอะไร ไม่เห็นใครแยกแยะอะไรเลยนะครับบอกแค่คำเดียวว่าดูเก่าแต่คุณรู้ป่ะบางคนที่บอกดูเก่า มันเป็นพิมพ์เก๊ สายด้วยนะเนี่ยนะครับ อ่ะอีกองค์หนึ่งนี่วางก่อนนะ อ่ะคุณดูองค์นี้ คุณดู ถ้าคุณบอกว่ามันก็เหมือนกันนี่หว่าวิกรนะครับแค่ผิวองค์นี้เข้มกว่า มันไม่แปลก นะครับถ้าคุณดูงั้นมันไม่แปลก นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู นะครับเขาเลยบอกไงครับคนสมัยก่อนมันจะมีสิ่งของเขานะครับมันต้องดูศิลป์ดูพิมพ์ก่อน พอเทียบกันเดี๋ยวก่อนนะตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ตัวดูคุณดู คุณดูสิครับว่าต่างกันไหม ง่ายๆเลยฮะคุณดูพระพักดูใบหน้าไม่ใช่พระพักดูหน้าดูหน้าก่อนเลยดูหน้า detail หน้า พอคุณเห็น detail หน้าปั๊บ คุณค่อยมาพิจารณาเนื้อโลหะ พิมพ์มันต้องดีก่อนเห็นไหมฮะพิมพ์มันก็ต้องดีก่อน พิมพ์มันก็ต้องดีก่อนหน้าตาชัดเห็นไหมฮะดูเนื้อโลหะ คุณดู เนื้อโลหะความต่าง เดี๋ยวก่อนนะอาจจะดูแบบโอ้มีสะท้อนแสงลงมาหน่อยอันนี้กดแสงลงมาหน่อยชัดไหม นี่นะ เห็นไหมครับ นะครับมันคือมันก็ มีการถอดออกมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเล่นแค่เก่า นะครับแล้วคุณไม่รู้เลยว่า ยุคแรกๆศิลป์เขาเป็นยังไงคำว่าศิลป์นี่สำคัญ นะครับดูศิลป์ดูพิมพ์เหมือนพระชัยเนี่ยเหมือนพระชัยองค์เนี้ย นะครับถ้าคนดูศิลป์เป็นเนี่ยเห็นพระพักแค่พระพักก็แท้แล้วดูดินก็จบแล้วนะครับคงไม่ปล่อยมา1 ชั่วโมง แล้วผมไปเอามาหรอก นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ดูพิมพ์ก่อน นะครับพิมพ์มันสำคัญ นะครับเนื้อโลหะมันทำให้เก่าใกล้เคียงกันได้เลย แต่พิมพ์มันทำเหมือนมากมันทำเหมือนได้แต่ว่าสุดท้ายมันก็มีอะไรที่ดูแตกต่างแล้วก็มาค่อยพิจารณาเนื้อโลหะอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นข้อมูลทางผมคนเดียวนะไม่ต้องเชื่อผมหมดหรอกนะครับไม่ต้องเชื่อผมหมด นะครับไม่ต้องเชื่อผมหมด นะฮะ อะไรที่คุณคิดว่ามันดูดีมันเป็นองค์ความรู้คุณได้คุณก็เก็บเอาไว้ นะครับอะไรที่คุณคิดว่าเอ้ยไม่ใช่ว่ะมันก็เหมือนกันไม่เป็นไรปล่อยผ่านไป นะครับ ส่วนใครที่ ขายไปแบบนี้ ขายแบบนี้ไปว่าแท้ ผมพูดเลยนะ องค์เนี้ยผมซื้อมา200ซื้อมาจากสนาม ผมซื้อมา200จากสนาม แม่งมีประมาณ 20-30 องค์วางเป็นกระบะ แล้วพิมพ์แบบนี้แบบเดียวกันเลย 20-30 องค์ผมซื้อมาองค์หนึ่ง เพราะผมไปได้องค์แท้มา เพราะผมเองตอนแรกก็คิดว่า อาจจะเก๊ก็ได้ แต่ทำไมพิมพ์กับเนื้อโลหะมันดีจังผมก็จำเป็นต้องไปซื้อของเก๊ไงเพื่อมาเทียบ เนี่ย ผมว่ามีหลายคนนะครับที่เล่นแบบนี้ที่เล่นพิมพ์อินคู่ แต่ไม่รู้เลยว่า มันทันยุคไหมถูกต้องป่ะ มีใครเทียบให้คุณดูป่ะ มันก็ไม่มี ถูกต้องป่ะพอไม่มีเทียบปั๊บคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันควรเล่นยังไงมันควรเล่นเป็นทิศทางไหน นะครับวันนี้ผมก็มาเทียบให้ดูและให้คุณพิจารณาดูเองว่า เราควรเล่นแบบไหน ไอ้หน้ายืดๆแบบเนี้ย ยืดๆแบบเนี้ย เนี่ยหน้าแบบเนี้ย บล็อกปลอมแล้วกันสำหรับผมนะสำหรับผมผมมองเป็นของปลอม ของใหม่แล้วกันอย่าพูดของปลอมเลยนะของใหม่ไป ของใหม่ไป บล็อกอย่างนี้หน้ายืดๆแบบนี้เป็นทุกองค์ เป็นทุกองค์ ของใหม่ไป อันนี้คือบล็อกที่ผมไม่เล่นแล้วกัน โอเคนะเป็นบล็อกที่ผมไม่เล่นไอ้หน้ายืดๆคนดูนะหัวยาวๆ หัวยาวๆหน้ายืดๆหน้าเปอะๆอย่างเงี้ยเห็นป่ะ หัวยาวๆอย่างนี้นะบล็อกนี้ผมไม่เล่นคุณดูผมให้คุณดูก่อน คุณดูเอาดูเทียบมือแค่วางมือวางมือนะเห็นป่ะ ตัวเมียเนี่ยหัวยืดๆยาวๆเห็นไหม อันนี้ผมไม่เล่น เอาแบบเนี้ยเห็นป่ะหัวกลมๆ detail แบบเป็นจุกเห็นไหมเป็นผมดูใบหน้า detail หน้าเห็นไหมฮะ เหมือนเป๋อไหมเหมือนเป๋อของผมไหม เนี่ยเห็นป่ะ ดูเนื้อโลหะ ทองผสมนะส่วนใหญ่เป็นทองผสมนะครับเป็นเนื้อทองผสมกัน นะครับโลหะมีการหล่อมาสวยไม่สวยบ้างแต่ว่า detail ด้านหน้าต้องชัดเจน นะครับหัวกลมๆตามล้านนาเขาเลย หัวจุกกับทรงมหาไทยตามล้านนาเขาเลยนะครับเป็นสไตล์นี้นะครับตะไบ ให้ดูตะไบก่อนดูฐานดูนี่ ดูเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมฮะ เห็นไหม ทุกอย่างมาดูใกล้เคียงกันได้ของถอดมาทำใกล้เคียงได้หมดแหละแต่สุดท้ายต้องมาดูที่พิมพ์แล้วก็พิจารณาเนื้อ ส่วนใครที่เก่งแล้วแล้วบอกว่า ไอ้แบบเนี้ยไอ้แบบยืดๆแบบเนี้ย มีแท้เหมือนกันไม่เป็นไรผมไม่เล่น นะครับผมไม่เล่น นะครับอ่ะอันนี้ผมบอกเอามาเทียบให้ดู นะครับเพราะผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ชอบเล่นอิน นะครับแล้วเขาจับไม่ถูกว่าคนเล่นแบบไหนเพราะว่าในท้องตลาดแม่งเจอแบบนี้เยอะมากเก๊เยอะมากผมเจอมาแล้ว แล้วผมก็ซื้อจากกองมันมานี่แหละ200นี่แหละ นะครับแบบเดียวกันหมดหล่อมาโรงงานเดียวกันทุกอย่างเหมือนกัน นะครับที่ต่างมีผิวเก่ามีผิวใหม่เท่านั้นเอง มีผิวเคลอะคละอ่ะมีหลายผิวแล้วกัน แต่โดยรวมคือพิมพ์เหมือนกันหมด นะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มีการพัฒนาอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับก็เอามาให้ดูก่อน นะครับพวกนี้ผมเจอมาผมก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆแหละนะครับ โอเคนะครับอันนี้ผมว่าโอเคแล้วแหละผมให้ดูมุมนี้อ่ะมุมนี้หน่อยอ่ะ เห็นไหมมุมนี้ก็ชัดเจนใหญ่อ่ะ นะฮะ เห็นไหม อีกองค์นึงที่ผมเพิ่งได้มานะครับเป็นพ่องัดพ่องัดนี่พ่องัด อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ คือผมเพิ่งได้มาตัวแรกผมชอบตรงนี้ เป็นรอยตอกรอยริมตอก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 เป็นรอย เขาเรียกว่าอะไรอะตุ๊ตู่นะตุ๊ตู่แล้วก็รอยตอกมันดูคมชัดดีอะนะครับเนื้อโลหะมันทองผสมดีมันสวย นะครับแล้วก็มีเป็นแท่งๆเห็นไหมฮะมีรอยตอกเป็นริมริมริมเนี่ยคือมันคล้ายๆกับ พ่องัดของผมองค์ใหญ่จำได้ไหมถ้าผมเคยลงคลิปนึงนะ เคยลงคลิปไว้นะครับประมาณพ่องัดประมาณนั้นนะครับสินเหมือนกันเลยตรงสร้อยคอก็เป็นริมตอกเหมือนกันเห็นไหมฮะ มันก็เป็นริมตอกเหมือนกันเป็นงานแบบยุคเดียวกันเห็นไหมครับ นะครับเนี่ย เห็นไหมตรงหน้าผากก็มีรอยขุดมีขุดขึ้นมารอยตอกตาเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ ให้ดูอันนี้ผมก็เอามาศึกษาก่อนนะครับไม่ได้ปล่อยไม่ได้ขายอะไร นะครับก็เอามาโชว์กันเผื่อใครมี นะครับเผื่อใครมีก็ได้เก็บได้นะครับก็มีเท่านี้ก่อนนะครับที่อยากให้เห็นก็จะเป็นอินคู่แล้วก็พระชายุทธยาที่ได้มานะครับที่ลงรักทั้งองค์ทั้งดำๆมันมีรักหนานะครับแล้วก็รักสมัยก่อนจะเป็นปฐมเขาเรียกว่า อะไรนะผมจำได้ ถมทองนะครับแล้วก็มีรักแดงก็มีผมก็ได้มา2แบบถ้าใครเคยตามเฟซผมนะมันก็มี2แบบรักมี2แบบ2-3แบบ นะครับก็อยากให้ค่อยๆพิจารณาดูสินดูอะไร นะครับเพราะว่าถ้ารักหนาเนี่ยมันก็เป็นทฤษฎีหนึ่งของคนโบราณนะที่ต้องร่อนพระพักเพื่อดูศิลป์ใบหน้าเนี่ยว่า ใบหน้าพอลงรักมาเนี่ย ศิลป์ไม่ชัดและก็กลัวโดนเก๊เขาก็เลยร่อน ผมไม่รู้ว่าร่อนท่าไหนน่าจะมีรอยลานเกิดจากการร่อนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่อันนี้เจ้าของน่าจะมีลงกาวมาหน่อยเพราะว่ามีรอยลานก็กลัวคือเขาคงกลัวว่าจะหัก ด้านหลังเนี่ยเป็นรักหนาๆทั้งอันเลยนะอันนี้เป็นรอยรักนะเพราะเขาผมคิดว่าการร่อนของเขาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรแงะ นะอาจจะทำให้เกิดรอยร้าวก็ได้ นะครับแต่ว่าไม่มีการหักนะครับไม่มีการหักทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ องค์นี้เป็นพระชายุยาทรงเครื่องจักรพรรดิทรงเครื่องจักรพรรดิ นี่ได้มาก่อนปีใหม่เลย นะครับถือว่าโชคดีฮะอันนี้ถือว่าโชคดี ถือว่าโชคดีเลยสำหรับผม นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีทั้ง อินล้านนานะครับมาให้ศึกษากันมาให้ดูกันแล้วก็ มีพระชัยที่มีบริบทในการใช้หรือบริบทในการพิจารณาของคนสมัยก่อนการร่อนรักเพื่อดูเนื้อใน นะครับก็มีมาให้ชมกัน นะครับการลงรักทั้งองค์ก็ทำให้พิจารณายากแต่ก็เราก็พิจารณาโดยรวมทั้งศิลป์นะครับโชคดีหน่อยองค์นี้ได้ร่อนมาพระพักมาก็ทำให้พิจารณาได้ง่ายหน่อยดูดินอะไรเงี้ยมันก็ดูง่ายนะครับองค์นี้ผมดูหน้ากับดูดินนะครับมันก็แท้แล้ว นะครับส่วนพระพักนี่พระพักก็เป็นศิลป์งามนะครับ คือ พระพักหน้าทองเนี่ยนะครับผมชอบแบบนี้อ่ะด้านหลังดินหลุดหมดแล้ว เพราะชำรุดมาเห็นไหมฮะ พอศิลป์ปั๊บมันดูง่ายศิลป์แบบบายนเนี่ย นะครับสูงข้างต่างข้างคุณเห็นไหมเห็นไหมตาสูงข้าง ข้างซ้ายสูงข้างข้างขวาต่ำข้างหนึ่งเห็นปะมันได้อิทธิพลจากบายนมานะครับ อยู่ในช่วงนั้น โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับถ้า ไม่ต้องเชื่อผมหมดนะครับค่อยๆดูค่อยๆศึกษา นะครับไอ้ที่ผมบอกมาก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวความเชื่อส่วนตัว นะครับอาจจะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้นะครับอะไรที่เป็นข้อมูลคุณได้คุณก็เก็บไปเป็นองค์ความรู้เป็นประโยชน์ต่อคุณ นะครับอะไรที่มันมองแล้วว่าเอ๊ะมันไม่ใช่นะก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยผ่านไป นะครับ ส่วน อินล้านนาที่เป็นของปลอมที่ไม่ใช่เราพูดของปลอมไม่ได้ที่เป็นของใหม่แบบโรงงานของใหม่ นะครับส่วนใครที่ ไปขายว่าแท้ไปหรืออะไร ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆพิจารณาไปค่อยๆศึกษาใหม่ นะครับเพราะว่าของแท้มันก็มีของถึงยุคมันก็มีนะครับยิ่งศึกษานะครับผมคิดว่ามันทำให้ พวกเครื่องรางมันเล่นง่ายขึ้น มันสามารถเลือกเล่นง่ายขึ้นแล้วก็ไม่หลงทาง นะครับเพราะผมเชื่อว่าชุดนี้คนเจอเยอะมากแล้วคนก็ไม่กล้าซื้อเพราะดูไม่เป็นเยอะอันนี้ผมเชื่อเลยตอนแรกผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันอันนี้ผมไปได้จากบ้านคนมานะครับไม่งั้นผมก็ไม่มานั่งศึกษาหรอกเพราะผมได้มาเนี่ยผมดูสินเอ้ยหน้าตัวเมียหน้าเป๋อเนี่ยเหมือนแม่เป๋อเราเลยแม่เป๋อล้านนาเราเลยเว้ย ก็ค่อยๆศึกษาแล้วมันดูของเก๊เราก็ต้องศึกษาของเก๊ควบคู่ของแท้